สวัสดีครับกับผมดร.วุฒิไกร ป้อมมะรังนะครับ ได้พัฒนานะครับ โปรแกรมสำหรับ การหาจำนวนตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ทั้งหมดจำนวน 6 โปรแกรมนะครับจาก 6 สูตรนะครับที่เป็นที่ยอมรับนะครับ ทั้งที่ทราบจำนวนประชากรและก็ไม่ทราบจำนวนประชากรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการกำหนดตัวอย่าง ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่สำคัญนะครับต่อผลของความ ถูกต้องแม่นยำ นะครับของผลการวิจัยนะครับ เอาละครับคราวนี้นะครับโปรแกรมต่างๆที่ได้พัฒนาขึ้นนะครับเป็นโปรแกรม on web นะครับ ผู้ใช้งานนะครับผู้วิจัยไม่จำเป็นต้อง install ลงเครื่องนะครับสามารถใช้งานได้จากลิงก์นะครับที่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป นี้ได้เลยนะครับสูตรต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ สูตรของ Cohen 1988 นะครับสูตรของ Cohen 1988 เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับการวิจัย นะครับเชิงทดลอง นะครับส่วนในเรื่องของการพิจารณาปัจจัยที่สำคัญนะครับก็ได้แก่นะครับนัยยะสำคัญนะครับ ค่าอำนาจการทดสอบนะครับแล้วก็ ขนาดของอิทธิพล นะครับ ส่วนค่า Effect Size นี้นะครับนำมาดูนะครับการเลือก Effect Size ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของการวิจัยอย่างเช่นนะครับ 0.2 นี่ก็คือผลกระทบขนาดเล็กนะครับ 0.5 ผลกระทบขนาดกลางนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่าที่นิยมนะครับใช้กันโดยวิจัยโดยทั่วไปนะครับส่วน 0.8 เนี่ยก็เป็นค่าที่เป็นผลกระทบขนาดใหญ่นะครับหรือก็ใช้เมื่อคาดว่านะครับ ผล จะพบความแตกต่างที่ชัดเจน นะครับ คราวนี้นะครับมาดูในส่วนของฝั่งการคำนวณบ้างครับก็คือช่องสำหรับกรอกข้อมูลในฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ช่องแรกนะครับ จะเป็นช่องที่กำหนดนัยสำคัญ นะครับโดยทั่วไปก็จะใช้อยู่ที่ 0.05 นะครับ ช่องถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของค่าอำนาจการทดสอบโดยทั่วไปก็จะ ตั้งไว้ที่ 0.8 อันนี้ก็จะเป็นค่า default ไว้ให้นะครับ ช่องถัดมานะครับก็คือ effect size นะครับผู้วิจัยสามารถที่จะกำหนด นะครับโดยตนเองได้นะครับตัวนี้ก็ วิจัยโดยทั่วไปผมก็ จะกำหนดไว้ที่ 0.5 นะครับ ส่วนกลุ่มตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดกลุ่ม ที่ต้องการได้ตรงนี้ผมจะสมมุติเป็น1กลุ่มไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับข้อมูลครบ4ช่องแล้ว เรามาดูนะครับคลิกที่การคำนวณเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ผลของการคำนวณนะครับก็จะมาปรากฏนะครับ โดยที่63คนเนี่ยนะครับ เท่ากับ1กลุ่ม นะครับ ส่วนข้างใต้นะครับก็จะปรากฏในเรื่องของรายละเอียดการแทนค่าในสูตรนะครับที่ใช้ในการคำนวณ นะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้บอกในเรื่องของ ค่าต่างๆที่เรากำหนดไปนะครับในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนัยสำคัญนะครับ ค่าอำนาจการทดสอบค่า Effect Size นะครับจำนวนกลุ่มนะครับหรือนะครับถ้าผู้วิจัยนะครับมีจำนวนกลุ่ม นะครับ ระบุลงไปสมมุติผมกำหนดเป็น2กลุ่ม คลิกที่คำนวณนะครับ ค่าคำนวณก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็น126คนนี่คือค่า สำหรับ2กลุ่ม นะครับ ในเรื่องของ การคำนวณขนาดตัวอย่างสำหรับการวิจัยเนี่ย ทั้ง6สูตรนะครับ ผมก็ได้จัดทำขึ้นนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถนำไปใช้งานได้แบบ on web นะครับไม่ต้อง install ลงเครื่อง นะครับลิงก์ต่างๆผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนนะครับหากท่านใดมีข้อชี้แนะ เพิ่มเติมใดๆนะครับ อาจจะรบกวนทุกท่านนะครับส่งเป็นอีเมลนะครับซึ่งผมจะทิ้ง ไว้ใต้ลิงก์นี้ไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อ ติดตามว่า ในครั้งต่อไปนะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องของเครื่องมืออะไรนะครับที่จะมา ช่วยสนับสนุนในการวิจัย สำหรับนักวิจัย ให้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของการอ้างอิงนะครับ ท่านสามารถอ้างอิงสูตรและก็อ้างอิง เจ้าของสูตร ได้จากโปรแกรมนั้นๆได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับต้องการอ้างอิงผลของการคำนวณ ก็สามารถคลิกที่ URL ของแต่ละโปรแกรม นะครับไปอ้างอิงได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่อนุญาตให้ Copy Code นะครับหรือว่าส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าดัดแปลง